ไมล์30,000เกียร์ออโต้เข้าใหม่ครับกับ D-Max 1.9 X Series นะครับผมมาพร้อมชุดแต่งรอบคันเดิมๆโรงงานแบบนี้เลยนะครับผมล้อแม็กนะเป็นงานสีดำขอบ 18 แบบนี้เลยนะครับแล้วก็คันนี้เจ้าของเดิมนะครับเพิ่มในส่วนของจอ Android มาให้แบบนี้เลยนะครับไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะครับมีจอ Android เพิ่มมาให้พวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้นะครับเบาะหนังสีดำตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดเอาไปใช้งานกันต่อยาวๆเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดปัดเข้าหาตัวบวกลบได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของระบบนะครับช่วยล็อกความเร็วเวลาลงทางลาดชันนะครับระบบออปชั่นแน่นๆนะครับพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับเลขไมล์แค่ 37,000 กิโลเมตรเท่านั้นตอนนี้เหลือเพียง 699,000 บาทสามารถออกรถคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นนะประมาณ 12,500 ใครสนใจไปรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มให้จบนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมมาผู้ติดตามทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้เข้ามาใหม่ครับเป็นตัว Isuzu D-Max 1.9 X Series นะครับผมปี 2022 หนาเลขไมล์แค่ 37,000 กิโลเมตรเท่านั้นคันนี้ราคา 699,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 12,500 บาทนะฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างปรับสภาพทำสปาใดๆวันนี้พาชมสภาพดิบสภาพแรกรับกันก่อนเลยนะครับผมนี่คือตัวรถที่สภาพแรกรับกันเลยนะครับผมสำหรับตัว X Series เนี่ยกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็ ตัดกับสีแดงนะออกเลือดหมูตรงนี้แล้วก็ได้โลโก้ Isuzu สีแดงนะสวยมากนะครับได้เป็นชุดแต่งรอบคันนะเดิมๆจากโรงงานเลยสำหรับตัว X Series นะเกียร์ออโต้ขับง่ายนะครับผม โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะรถตัวรถไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะฮะไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ลูกแก้วใสๆแบบนี้มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะถัดมามีด้านล่างครบเรียบร้อยนะครับผม ชิ้นงานกันชนด้านหน้านะไม่มีชนไม่มีบุบนะครับผมสภาพสวยใสสมบูรณ์ แล้วก็ฝากระโปรงนะฮะตกแต่งด้วยสติกเกอร์ X Series แบบนี้นะครับผมเป็น ตัว X นะครับโดดเด่นมาแต่ไกลเลยนะเป็นตัว X Series นะครับผม กระจกด้านหน้านะครับเดิมแท้นะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับ part เดิมโรงงาน รับประกันโครงสร้างหลักนะครับไม่เคยชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อเลขไมล์แค่ 37,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม ใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับห้ามพลาดเลยนะครับขอบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้นะไปไวแน่นอนนะหากใครที่ สนใจแล้วนะติดต่อจองเข้ามาช้านะครับรับประกันไปไวแน่นอนนะถ้าหากสนใจนะครับสามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะครับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะฮะจะได้ประกอบการตัดสินใจได้นะครับผมเพราะว่าวันนี้ผมพาชมสภาพดิบสภาพแรกรับเลย รถยังไม่ได้ล้างนะจะได้เห็นถึงรายละเอียดตัวรถแบบกระจ่างใสเลยนะครับผม นะครับตัวล้อแม็กได้ล้อเดิมโรงงานขอบ 18 นะครับผมยางของ Bridgestone ปี 2021 ก็ผ่านการใช้งานมา 37,000 โลนะครับดอกยางก็ถือว่ายังลึกยังเหลืออยู่นะ ก็รถใช้งานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ภายในซุ้มเดิมนะครับ นี่ครับโช้คเดิม น็อตแต่ละจุดไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะครับเดิมๆแบบนี้หมดเลยนะครับผม นะครับมีโลโก้สัญลักษณ์ตัว X นี่ครับรถเข้าใหม่เนี่ยพวกนี้เขายังไม่ได้ ลบออกเลยนะครับพวกที่เขาเขียนตรงนี้นะครับผมยังไม่ได้ลบออกเลย กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับผมติดฟิล์มให้เรารอบคันนะครับ60รอบคันด้านหน้า40ติดคิ้วกันสาดพร้อมใช้งาน แผงประตูเดิมนะครับประตูสีสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดนะครับสีเดิมโรงงาน กุญแจได้เป็นกุญแจ keyless นะครับผมเอากุญแจพกไว้ที่ตัวแล้วก็ปลดล็อกรถที่ตรงปุ่มนี้ได้เลยนะครับผมนี่ครับง่ายๆใช้งานสะดวกมาก เข้ามาดูรายละเอียดภายในนะครับ ภายนอกจะดูฝุ่นๆไปบ้างนะครับแต่ว่าภายในบอกได้เลยว่าสวยกริบนะครับสวยกริบเลยนะครับภายในสวยกริบแบบนี้เลย นะรถสวยมากไม่มีช้ำ เลขไมล์การใช้งานแค่ 37,000 กิโลนะครับแผงประตูเดิม วัสดุหนังบุนุ่มตะเข็บเดินได้ต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ไม่มีช้ำ กระจกระบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกปรับพับกระจกไฟฟ้ามีให้ครบ แผงประตูเดิมนะครับผมสภาพสวย ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยน ตามจุด mark สีหัวน็อตอยู่ครบนะครับประตูไม่เคยแกะทำทรงทำสี แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับผม นะไฟหน้านะครับปรับ สูงต่ำได้มีระบบการลื่นไถล auto stop start มีให้นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เดินด้ายด้วยสีแดงนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็พวงมาลัยไม่มีร่องไม่มีร่อน ขวามือเนี่ยจะมีในส่วนของ cruise control นะครับแล้วก็ปรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ส่วนซ้ายมือไว้ปรับเครื่องเสียงแล้วก็รับสายวางสายได้นะฮะเดี๋ยวขออนุญาต เข้าไปนั่งด้านในนะครับให้ดูถึงรายละเอียด detail ด้านในนะครับ ดูที่ แผงแดชบอร์ดด้านบนสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับผมเจ้าของเดิมก็ถือว่าดูแลได้ค่อนข้างดีนะฮะสำหรับคันนี้พิเศษหน่อยเจ้าของเดิมนะใจดีติดตั้งตัวจอ Android มาให้นะครับผม แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์ณปัจจุบันกันหน่อย นะสำหรับตัว ปุ่ม push start นะครับ อยู่ซ้ายมือพวงมาลัยตรงนี้นะครับผม มาเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทกัน ตอนนี้เลขไมล์นะครับณปัจจุบันอยู่ที่ 37,000 กิโลนะครับ ได้จอ Android แบบนี้ แอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับก็ใช้งานง่ายๆหมุนมือนะฮะเกียร์อัตโนมัติแบบ6 speed หัวเกียร์สภาพสวยไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ ถุงเกียร์มีระบบช่วยล็อกความเร็วเวลาลงทางลาดชันด้วยนะ เบาะหนังเรียบร้อยนะครับเบาะหนังสีดำ ตะเข็บเดินด้ายสีแดงนะครับสภาพสวย ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับเบาะก็จะมีสัญลักษณ์ X Series อยู่ตรงนี้นะครับ เบาะสภาพตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาด ซอกประตูเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีกิบไม่มีเปลี่ยนนะครับสติกเกอร์เดิมโรงงานนะแล้วก็สติกเกอร์มก.เดิมอยู่ครบ นะครับ สติกเกอร์มก.ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยสาดสีใดๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อน นะครับสำหรับตัวนี้มันจะมีระบบนะครับเวลาเราล็อกรถนะแล้วเราลืมล็อกรถเนี่ย เราเดินออกมาแล้วลืมล็อกรถเนี่ยมันจะล็อกอัตโนมัติเลยนะถือว่าเป็นข้อดีเยี่ยมเลยนะครับการเราลืมล็อกรถนะครับเบาะด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์เช่นเดียวกันนะเบาะตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับเอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับตัวนี้นะเราสามารถดึงออกมาได้นะครับเป็นที่วางแขนแล้วก็วางแก้วได้นะครับมีแอร์แถว2ให้เรียบร้อยช่องชาร์จโทรศัพท์มือถือมีให้นะครับ ซอกเดิมน็อตเดิมเช่นเดิมนะประตูไม่ได้มีการแกะเปลี่ยน มาร์คสีหัวน็อตอยู่ครบนะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ แผงประตูเดิมสภาพสวยวัสดุหนังที่ใช้บุนุ่มตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนแล้วก็ไม่มีช้ำนะครับ ประตูเดิมนะซีลซิลิโคนตะเข็บเดิม นะประตูไม่ได้มีการแกะทำสีแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับจะมี sport bar นี่คือ ติดตั้งมาให้จากโรงงานอยู่แล้วก็เป็นตัว X Series ที่มีให้ sport bar เป็นแบบนี้ก็หล่อๆเท่ๆนะครับผมนะตัวรถนี่ค่อนข้างสวยเลยด้วยความที่เป็นตัวรถสีดำแล้วก็ล้อแม็กรมดำนะครับผมแล้วก็เนี่ยมีสติกเกอร์ X Series นะครับอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม ด้านท้ายนะฮะมีโลโก้ X Series อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ไฟเบรกสภาพสวยใสสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆ นะฮะมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับผม เนี่ยครับสภาพสวยใสสมบูรณ์โลโก้มาครบนะฮะเดี๋ยวสติกเกอร์ตรงนี้เดี๋ยวลอกออกให้ถ้าเกิดใครไม่เอานะครับผม นะครับด้านท้ายสภาพสวยเดิมเลย อ่ะอึ๊บ เนี่ยครับสำหรับตัว Mac Liner นะครับถ้าไม่ได้โดนใช้งานเลยนะครับดูสิครับยังกริบกริบอยู่เลยผมว่าคันนี้แทบจะ บรรทุกกระบะเปล่าด้วยซ้ำแทบจะไม่บรรทุกแทบจะวิ่งกระบะเปล่าอะครับแทบจะไม่บรรทุกเลยนะครับมีงานไฟเบรกดวงที่3นะฮะอยู่ด้านบนตรงนั้นนะครับผม แล้วก็มาดูผิวพรรณด้านนี้นะครับเหลี่ยมสันคมๆสวยๆสีสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดนะฮะ คือสีเดิมเลยนะสีดำนะหล่อเข้มนะแล้วก็ประตูเนี่ยไม่ได้มีการแกะทำสีสังเกตสีจะสม่ำเสมอกันเพราะว่าถ้าเกิดประตูเนี่ยเกิดเอาไปแกะทำสีเนี่ย มันสีเพี้ยนแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวผมพาเช็คตรงนี้กันต่อนะครับ ดูตามแผงประตู นะครับวัสดุหนังที่ใช้บุนุ่มตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วน วัสดุบุนุ่มสภาพสวยไม่มีช้ำ นะฮะซอกประตูเดิม น็อตนะไม่มีแกะ นะครับ mark สีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะ เนี่ยครับหัวน็อตคมๆสวยๆซอกเดิมน็อตเดิมนะฮะไม่ได้มีการแกะไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับผม นี่แผงประตูฝั่งนี้เช่นเดียวกัน รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบประตูไม่ได้แกะซ่อม mark สีตรงนี้อยู่ครบนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนวัสดุหนังบุนุ่มไม่มีช้ำนะครับผมแล้วก็ซอกเดิมน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีเปลี่ยนนะครับ mark สีโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลย นะฮะซอกประตูด้านหลังซ้ายน็อตไม่มีแกะเนี่ยคือปั๊มเดิมโรงงานจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยปั๊มเดิมๆโรงงานเลยนะฮะเนี่ยสังเกตจุดน็อตปั๊มต่างๆไม่มีแกะนะครับหัวน็อตไม่มีไข นะใครสนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาได้นะครับ 0831318826 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับนัดเข้ามาดูรถกันได้นะครับยินดีให้บริการนะครับผมนะสามารถโทรเข้ามาปรึกษาหรือว่านัดดูรถได้นะฮะมาเดี๋ยวถัดมาผมพาไปชมในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันต่อนะครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็น DDI Blue Power นะฮะขนาด 1.9 ลิตรนะเครื่องยนต์เดิมนะครับผม แห้งๆนะครับไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มนะครับตามจุด mark สีแต้มสีโรงงานนะครับอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ซอกด้านในนะครับด้านแก้มฝั่งซ้ายไม่มีแกะไม่มีขยับของตัวหัวน็อต ฝากระโปรงเดิมไม่เคยแกะทำสีสังเกตนะฮะหัวน็อตไม่เคยถูกขันไม่เคยถูกขยับไม่มีรอยขันนะครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับผมแล้วก็นะครับตามรูระบายความร้อนต่างๆนะฮะยังคมๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวหรือว่าผ่านการยุบตัวซีลซิลิโคนเดิมนะครับผมฝากระโปรงเดิมไม่เคยผ่านการยุบตัวนะฮะ น็อตฝั่งขวาคมๆสวยๆไม่มีรอยขันนะฮะแก้มด้านในเช่นเดียวกัน ถัดมามาดูด้านแก้มขวาตรงนี้นะครับผมนี่ นะเดิมหมดเดิมหมด น็อตไม่มีแกะไฟหน้าแท้เดิม mark สีอยู่ครบนะครับผมไม่เคยแกะ นะครับรูกลมๆของตัวคานนะฮะตรงๆสวยๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะครับผมสำหรับคานด้านหน้านะฮะ นะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวคานตรงๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับ ไฟหน้า part เดิมโรงงานนะฮะตรงนี้ก็เป็นแผ่นเพจนะแผ่นเพจเดิมโรงงานเพจไม่เคยโดนแกะ mark สีอยู่ครบนะครับเลขเครื่องเลขตัวถังอยู่ตรงนี้หมดนะครับ น็อตเดิมโรงงานไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับคันนี้เช็คให้แล้วนะครับน่าซื้อมากนะครับ 699,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,500 บาทนะครับกับตัว Isuzu D-Max นะ 1.9 ตัว X Series นะครับปี 2022 เลขไมล์การใช้งานแค่ 37,000 กิโลเมตรเท่านั้นใครอยากได้นะฮะที่มาพร้อมชุดแต่งรอบคันไมล์น้อยคันนี้แนะนำเลยนะครับรีบจองเข้ามานะครับก่อนจะติดจองไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถเข้าใหม่คันต่อไปนะครับสวัสดีครับ